ระดับพลังงานในตัวเราเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะฮะวันนี้เนี่ยถ้าเราอยากที่จะประสบความสำเร็จ อยากที่จะทำอะไรสักอย่างแล้วให้สำเร็จลุล่วงไปเนี่ยนะครับ การที่เราทำลงมือทำครั้งเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่สำเร็จเลยนะฮะเราต้องลงมือทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆและในระหว่างการที่เราลงมือทำนั้นนะครับ มันจะต้องมีแรงขับจากภายในนั่นก็คือพลังงานในตัวเรานะครับ ซึ่งเป็นพลังงานแห่งการ ขับเคลื่อนนะครับ พลังงานตัวนี้นะครับเป็นพลังงานที่มีความสำคัญ บางครั้งเนี่ยในชีวิตประจำวันเราในขณะที่เราทำอะไรอยู่เนี่ยพลังความต้องการของเรามันอาจจะหดหายไปนะฮะเพราะฉะนั้นการที่เราคีปการที่เรารักษาระดับพลังงานของเราเนี่ยที่จะต้องการความสำเร็จเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะฮะสิ่งหนึ่งที่ผมทำประจำก็คือทุกๆวันนะครับ เราจะพยายามไปเกาะกับคนที่มีพลังงานที่สูงกว่า คนที่ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วประสบความสำเร็จ เราก็พยายามไปศึกษาเขาไปดูเขาเรื่อยๆนะครับไปฟังเขาดู YouTube ของเขาไปฟังไลฟ์ของเขานะฮะเพื่อให้พลังงานของเราเนี่ยค่อยๆสูงขึ้นนะครับ การที่เรามีพลังงานที่สูงเนี่ยเราจะทำอะไรได้ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะฮะอย่าปล่อยให้พลังงานในตัวเราเนี่ยลดลงนะฮะพอเรารู้สึกว่าเรามีพลังงานลดลง ตัวเราจะรู้สึก ความหวังเราจะค่อยๆหายไปนะครับความต้องการเราจะค่อยๆหายไปอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง ไป ดูไปฟังคนที่มีพลังงานแห่งความสำเร็จสูงกว่าเรานะฮะเป็นการเติมพลังงานของเราทุกวันนะครับ แล้วเราก็จะสามารถคีปความสำเร็จนั้นไปได้จนกระทั่งเรา ทำจนมันจนสำเร็จนะครับ เพราะว่าความสำเร็จเนี่ยบางทีมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่วันสองวัน มันต้องอาศัยระยะเวลานานๆนะอย่างการทำบ้านขายเหมือนกันนะครับ วันที่ บางวันเนี่ยเราก็จะเจอประสบการณ์ว่าเราเหนื่อยเราท้อมีทุกคนนะฮะแต่พอเวลาที่เรารู้ว่าเราอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่พลังงานน้อยๆแบบนี้นะครับ เราต้องไปดูโค้ชบางคน เราต้องไปดูคนบางคนที่เขาให้วิสัยทัศน์ที่ให้พลังงานสูงขึ้น เพื่อที่จะกระตุ้นพลังงานในตัวเราให้ยังคงอยากประสบความสำเร็จอยู่นะฮะสำคัญนะฮะวันนี้ถ้าใครอยากประสบความสำเร็จนะฮะ จงอยู่ใกล้คนที่ประสบความสำเร็จ ดู YouTube ดูไลฟ์ฟังสิ่งที่เขาพูดนะครับ แล้วเราจะเป็นการกระตุ้นพลังงานเราให้สูงขึ้นสูงขึ้น จนเราสามารถที่จะพาเป้าหมายของเราให้ประสบความสำเร็จได้นะครับ ทุกๆคนครับ สวัสดีครับ